สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการสมัครใช้งานเกม Code Combat นะครับเพื่อ การสอนภาษา Python นะครับแล้วก็ผมทำการเชื่อมกับตัว Google Classroom นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัว Code Combat นะครับเป็นเกมเพื่อการศึกษา ก่อนที่จะไปชมคลิปวิดีโอนะครับยังไงฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปถัดไปนะครับในการสอน coding นะครับโดยบูรณาการเอาตัว สาระนะครับมาบูรณาการในการสอนวิทยาการคำนวณนะครับเป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีของ Code Combat ก็คือเราใช้ภาษา Python นะครับจากตอนนี้ที่ในหลักสูตรวิทยาการคำนวณมีการใช้ Python ในการจัดการเรียนการสอนนะครับผมมั่นใจว่าตัวคุณครูนั้นก็จะ สอน basic ภาษา Python ไปแล้วนะครับพวกคำสั่ง print การใช้ตัว operator การใช้คำสั่งของ พวก if else นะครับนี้ในตัว ภาคปฏิบัติเมื่อเราบูรณาการกับภาษา Python แล้วเราก็เลยมีตัวเกมนะครับเกมที่เราใช้กันก็คือเกม Code Combat เอามาเกี่ยวข้องซึ่ง ต้องบอกว่าเกมนี้มีข้อดีก็คือเราไล่ step ความ ยากง่ายนะครับตั้งแต่ easy สุดก็คือการใช้คำสั่งพื้นฐานไปจนถึงการใช้คำสั่ง loop ได้เลยเพื่อผ่านภารกิจต่างๆนะครับก็ทั้งหมดจะมีประมาณ30ด่าน ซึ่งคุณครูก็จะให้นักเรียนสามารถเล่นได้แล้วก็ถ้าเราเชื่อมกับ Google Classroom เนี่ยเราจะสามารถติดตาม ว่านักเรียนคนนี้เล่นไปถึงด่านไหนได้แล้วนะครับลักษณะเหมือน ตอนที่เราเชื่อมกับ code.org นะครับเข้าสู่ Classroom จะเป็นลักษณะนั้นเหมือนกันซึ่ง นักเรียนจะได้มีความสนุกสนานในการเล่นด้วยนะครับต้องบอกว่าสนุกดีครับผมลองเล่นแล้วนะครับแล้วก็ เหมาะกับเด็กที่มีพื้นฐานที่เราสอน basic Python ไปแล้วนะครับรวมไปถึง ถ้ายังไม่มีเนี่ยอาจจะเล่นในช่วงแรกๆได้นะครับแต่ว่าพอไปหลังๆอาจจะต้องมีการอธิบายเพิ่มเติม ยกตัวอย่าง case study ผมใช้จริงๆก็คือบางด่านที่มีความยากเนี่ยจะเอาขึ้นจอแล้วก็เราก็คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่ากระบวนการการแก้ปัญหาแบบนี้เราจะใช้วิธีการใดบ้างนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเกม Code Combat นี้สามารถเอาไปตอบโจทย์4เสาหลักของวิทยาการคำนวณได้เลยนะครับก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอนนะครับการมี pattern นะครับการใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาพวกนี้มีหมดแล้วอยู่ในเกมนี้ได้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพา ไปดูการสมัครเข้าสู่ การใช้งานตัว Code Combat นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมว่าถ้าคุณครูมีตัว Account ที่เป็น Account ของ โรงเรียนนะครับจะเป็นข้อดีมากเลยคือเราสามารถเชื่อมระบบได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผม สมัครไปแล้ว นะครับผมขออนุญาตใช้ Account ส่วนตัวในการสมัครให้ดูตัวอย่างนะครับว่าถ้า สมัครแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เมื่อสมัครเสร็จแล้วเราสามารถที่จะดึง Classroom ได้เลยนะครับผมขออนุญาตแยกเป็น2ส่วนนะครับ โอเคตอนแรกก็เข้ามาที่ Code Combat นะครับก็ search ใน Google ได้เลยนะครับ Code Combat โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าเว็บแรกนะครับ Code Combat นะครับ ในหน้านี้นะครับ หน้าเกมของ Code Combat จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คุณครูสามารถที่จะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ต้องบอกเป็น 2 ส่วนนะครับ ถ้าเราเป็นprivate นะครับ เป็น private ก็เลือกตัวนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ คือเล่นคนเดียวนะครับ ไม่ได้อิงนะครับ แต่พอเรามาเป็นตัวกลุ่มของ สครูนะครับ เลือกให้เป็น Osalia นะครับ Osalia ตัวนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำให้เราสามารถเชื่อมกับ Google Classroom ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำการสมัครของตัว Osalia นะครับ ว่าสมัครยังไงนะครับ ตอนแรกก็เลือก Try Osalia นะครับ เข้ามาในระบบเลยนะครับ เสร็จแล้วเลือกเป็น Educator นะครับ จริงๆถ้าเป็น Google Chrome ที่สามารถที่จะ แปลภาษาได้ก็สามารถกดแปลภาษาได้นะครับนี่อันนี้นะครับมันมีให้เลือกแต่ว่าไม่มีเลือกภาษาไทยนะครับส่วนใหญ่ผมก็สอนเด็กเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ก็เลยปล่อยเข้าภาษาอังกฤษเลย อันนี้เรามีบัญชีของ Google อยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ Google ได้เลยนะครับ ถ้าเรามีบัญชีที่เป็นของโรงเรียนอยู่แล้ว อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมมีของโรงเรียนอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย แต่ว่าตัวผมนะครับ ตอนนี้มีสมัครไปแล้วอย่างที่บอกนะครับ ผมขออนุญาตใช้ Account ส่วนตัวก่อนในการเข้าสมัครนะครับกรอก password เรียบร้อยก็เข้าเลยนะครับ ระบบจะพาคุณครูเข้ามานะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เช่นตัวนี้คือ country นะครับ แล้วก็ primary ก็คือ ตอนนี้ status ของครูเป็นอะไรเราก็เลือกเป็น teacher นะครับ แล้วก็ใส่ name โรงเรียนนะครับผมก็ใส่ชื่อโรงเรียนผมเข้าไปนะครับ เช่นเป็นกรุงเทพมหานครนะครับจำนวนอันนี้สุดท้ายก็คือ จำนวนนักเรียนนะครับ ผมหลักพันนะครับ ก็เรียบร้อยกรอกข้อมูลแล้วกด done ครับ เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้คือ welcome to the new นะครับ ก็จะมีตัว วิดีโอช่วยสอนคุณครูนะครับ
Welcome to Ozaria's new teacher dashboard.
ตรง นี้ นะ
The curriculum guide is now available from every page.
จริงๆก็จะเป็นวิดีโอสาธิตว่าเราสามารถ
You can preview the content,
add ยังไงนะครับ
view solutions, and access student-facing standards-aligned lesson slides,
ดึงเข้าไปยังไงนะครับ อันนี้เรา ผ่านเนาะ นะครับท่านครู ที่สมัครเข้าแล้วจะเห็นหน้านี้นะครับ
which support content,
วิธีการ เล่นเราสามารถติดตาม
which lets you offer differentiated support.
นะครับ ตรงนี้ได้ นะครับ เอาเมาส์คลิก เข้าไปในส่วน
Every chapter ends with an exciting capstone project where students apply all the concepts they've learned in creating their own game.
ต่างๆได้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเล่นแล้วจะเป็น ยังไงนะครับ ผม add ห้องเรียนบางห้องเป็นห้อง ต้นแบบผมไปเรียบร้อยแล้วนะ ครับ สำหรับหน้านี้นะครับเป็นการลิงก์เข้าสู่ Google Classroom นะครับ ซึ่งถ้าเรามี Classroom อยู่แล้วเราสามารถกดส่วนนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีก็เลือกตรงนี้ด้านล่างนะครับ ว่าเราต้องการพิมพ์ภาษาอะไรนะครับ ใส่ class name เข้าไปนะครับผมเช่นม.3 นะครับ ผมม.3/9 เนี่ยนะครับ เลือกว่าอยู่ในกลุ่มของเกรดไหนนะผมเป็น High School นะครับ ก็ add ได้เลย ผมสาธิตนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็คือสามารถที่จะส่ง โค้ดนี้นะครับไปใน LINE Group เนี่ยในเรา copy นะครับแล้วก็ส่งโค้ดนี้เข้าไปใน LINE Group ของเด็กๆนะครับเราก็จะสามารถที่จะ ให้เด็กๆนั้น add เข้ามาในเลยนะครับหรือตัว invite by email ก็คือเรามีอีเมลนักเรียนอยู่แล้วในกรณีที่ไม่ได้เป็นอีเมลโรงเรียนนะครับก็ให้ เด็กส่งอีเมลมาให้กับเราเราเก็บไว้ในฐานข้อมูลแล้วก็ Copy ลงไปในนี้ได้เลยนะครับงั้นวิธีการเชิญก็จะเป็น2รูปแบบอย่างนี้นะครับก็คือเชิญด้วยอีเมลซึ่งผมแนะนำนะครับว่าเชิญเป็นอีเมลตรงนี้จะง่ายกว่านะครับคือให้เด็กๆคลิกแล้วก็มันจะวิ่งเข้ามาในคลาสเราได้เลยนะครับ โอเค เมื่อถ้าเชิญเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้คลาสนะครับก็จะเสร็จประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดเข้าสู่คลาสที่ผมเชิญแล้วนะครับ เพื่อที่ทำให้คุณครูได้เห็นว่าเมื่อเชิญแล้วเป็นยังไงนะครับ วิธีการสมัครคร่าวๆจะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> โอเคตัดเข้ามาหน้านี้นะครับผมใช้ บัญชีของผมนะครับเป็นบัญชีโรงเรียนในการเข้านะครับแล้วก็ใช้วิธีการเชื่อม Classroom ที่เรามีอยู่แล้วนะครับอย่างนี้นะครับผมเชื่อมเข้าไปในห้องม.5/1 แล้วคราวนี้ผมสาธิตต่อนะครับในฐานะที่เรามีเมลโรงเรียนนะครับดูที่บัญชีก็ได้นะครับ เมลโรงเรียนอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับนี่ผมใช้เมลของโรงเรียนลาซานนะครับ เด็กๆก็จะมีอีเมลของโรงเรียนอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาในนี้ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรามี Classroom ของเราอยู่แล้วนะครับเข้ามาแล้วก็เลือก Add a new class นะครับ Link to Classroom นะครับ มีตัวอย่างที่เป็นเมลโรงเรียนนะครับความง่ายอยู่ตรงนี้นะครับกด Link to Classroom แล้วรอสักครู่หนึ่ง มันจะทำการเชื่อม Classroom ของเราทั้งหมดนะครับที่เรามีอยู่ดูนะครับผมขออนุญาตเรื่องดึงเป็นม.5/2 นะครับมาแล้วนะครับเลือกเป็น Java นะครับเขาเป็น High School นะครับอันนี้ห้องเรียนผมชื่อมาสเตอร์โชคชัยนะครับวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นม.5/2 นะครับเขียนด้วยภาษา Python นะครับเป็นกลุ่มของ High School กด Next ดูนะครับ add เข้ามาแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับสังเกตเป็นเงาด้านหลังนะครับว่าจะเห็นห้องเรียนเข้ามาแล้วคราวนี้ก็ถามว่าจะเชิญยังไงนะครับเราเชิญด้วยอีเมลก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผม copy นะครับError ranking data ก่อนขออนุญาต add ก่อนนะครับ add เด็กๆเข้ามาแล้ว นะครับ5/2เข้ามาแล้วนะครับ copy ปั๊บเรียบร้อยนะครับผมตัดเข้า classroom ครับ <coughs> เข้ามาที่ห้อง classroom ของผมครับ เราจะมาโพสให้กับเด็กๆแล้วนะครับ แล้วสักครู่นี้ผมทำที่ม.5/2 นะครับผมก็ไปที่ห้องม.5/2 นะครับ แล้วก็ไปงานของชั้นเรียนนะครับเราดูนะครับช่วงนี้ช่วงของหยุดโควิดเด็กๆก็จะเข้ามาเรียนของผมอยู่แล้วนะครับสังเกตว่าใน classroom ผมก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Python อยู่แล้วซึ่งตอนนี้ basic Python เด็กๆได้แล้วนะครับก็โพสในส่วนของเนื้อหานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับผมโพสต์ไปว่าชื่อก็คือตัวเกม Combat นะครับ Python แล้วก็บอกให้เรียนกดลิงก์เพื่อเข้าทำการร่วมนะครับวิธีการเพิ่มชั้นเรียนคือกดเพิ่มนะครับกดลิงก์แล้วก็ทำการวางลิงก์ที่เราก๊อปมานะครับกดเพิ่มลิงก์ นะครับโอซีเรียนะครับเข้ามาแล้วนะครับทำการ add ลิงก์นี้เฉพาะห้องม 5/2 เนี่ยนะครับผมก็เลือกหัวข้อนะครับ ไม่มีผมขออนุญาตเป็นสร้างหัวข้อใหม่ให้เขาเลยแล้วกันนะครับ เกม Code Combat นะครับ Code Combat เกม Code Combat นะครับอันนี้เป็น ห้องเรียนนะครับผมโพสต์เข้าไปในเนื้องานแล้วกดปุ่มโพสต์สังเกตว่าลิงก์ที่ก๊อปมาจากนี้นะครับก๊อปตรงนี้ มาใส่นี่นะครับมันจะขึ้นคำว่า student นะครับ เสร็จแล้วก็กดโพสต์นะครับทำการเชื่อมแล้วนะครับ เด็กๆที่มี สมาชิกอยู่ในห้องนี้นะครับเด็กๆก็จะสามารถที่จะ เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็กดลิงก์นะครับแค่เขากดลิงก์นะครับมันจะวิ่งเข้าไปที่ตัวโอซีเรียที่เป็นคลาสของเขาอยู่แล้วนะครับเขาก็จะ เรียนได้เลยนะครับอันนี้คือในกลุ่มของ คุณครูนะครับที่ทำการเชื่อมระบบ Google Classroom กับ ตัว Code Combat นะครับในชั้นเรียนของคุณครูนะครับแล้วก็คุณครูสามารถทำอะไรได้ครับเมื่อคุณครูโพสเข้าไปแล้วนะครับติดตามอย่างนี้นะครับผมคลิกเข้ามาให้ดูนะครับคือผมปล่อยให้กับห้อง 5/1 เรียนแล้ว นะครับนี่ห้องตัวอย่างสังเกตว่าตรงนี้ข้างบนนะครับความเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมีสักประมาณ30ด่านนะครับนี่ผมลองเล่นไปแล้วนะครับในแต่ละด่านถ้าผ่านเด็กผ่านได้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับเราคลิกเราดูได้ความเคลื่อนไหวนะครับว่าในด่านนี้เขาเป็นลักษณะด่านยังไงนะครับสังเกตว่าตอนแรกๆก็ยังเป็นด่านของตัว simple นะครับ simple code นะครับการใช้คำสั่ง move up move down left right นะครับ basic พื้นฐานนะครับแล้วพอมาด่านลึกๆนะครับเริ่มมีการใช้ for index ก็คือกลุ่มคำสั่งของ อย่างตุ่มนี้นะครับ loop นะครับถ้า ตัวคุณครูที่สอนการเขียนโปรแกรมจะรู้ว่าอันนี้กลุ่มคำสั่งของ loop นะครับซึ่งรูปแบบคำสั่งจะคล้ายๆกับที่เราสอนนะครับแต่ก็ให้เด็กๆมาประยุกต์ใช้นะครับปุ่มสีฟ้าคือตอนนี้เด็กๆติดที่ตรงไหนนะครับเราสามารถที่จะส่องดูเขาได้นะครับหรือเราแชทพูดคุยกับเขาได้เลยว่าตอนนี้น่าจะต้องแก้ไงนะครับเด็กบางคนที่เขาติดนะครับ อันนี้คือการดูโค้ดนะครับตอนนี้มีเด็กผมบางคนมาเล่นได้แล้วนะครับเราก็จะดูเขาว่าเขาเล่นถึงไหนแล้วนะครับ เขาเล่น move up move down เขาผ่านไปแล้วนะครับเขาสามารถผ่านด่านๆได้ซึ่ง ถ้าเด็กที่เรียนมาช่วงแรกๆจะประมาณนี้ครับ 3 6 9 13 14 14 ด่านแรกๆนะครับที่เป็นกลุ่ม basic นะครับก่อนที่จะ เข้าสู่กลุ่มที่ยากขึ้นนะครับกลุ่มยากขึ้นอย่างนี้นะครับเราเช็คได้ว่าเด็กคนนี้เขาติดตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็ความเคลื่อนไหวในการเรียน Code Combat แล้วคุณครูสามารถที่จะ ติดตามได้ว่าเด็กๆตอนนี้นะครับเรียนแล้วกี่คนนะครับเล่นไปถึงด่านไหนบ้างแล้ว ซึ่ง ผมแบ่งปันว่าตัวผมเองนั้นผมไม่ได้ strict ว่าเด็กต้องเล่นผ่านทุกคนทุกด่านนะครับคือบางด่านเนี่ย ผมไม่ได้ เป็น case study กับเด็กๆมากกว่านะครับบางด่านที่เป็นด่านยากๆเนี่ยผมจะปล่อยให้เป็น case study ให้กับเด็กๆว่าถ้าเป็นด่านนี้เธอมีการแก้ปัญหาอย่างไรซึ่งในการเขียนโปรแกรมเหมือนที่บอกว่า programming พวกเราเราจะไม่ได้เน้นกระบวนการว่าต้องเหมือนกันทุกอันนะครับเราอาจจะมีวิธีการซิกแซกหรือวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันแต่ว่าเราได้ output ที่เหมือนกันนะครับอันนี้ ก็จะเป็นในส่วนของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราจะบูรณาการเข้าสู่โปรแกรมของวิทยาการคำนวณได้นะครับผ่านรูปแบบของเกมนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณครูก็อย่าลืม ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ